เอ้าเงินเฮียว่ะ
อะไรวะ เฮ้ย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  เงินใครวะ
บอกแล้วของผม
คุณเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นรูอยู่เนี่ย
พี่พี่พี่ป๊อปเก็บใส่ของเราไป
เฮ้ยคุณเป็นรูไหมเนี่ย
อะไรเป็นรูอะไร
มันเป็นรูเนี่ย
นี่ไงของผมมันก็เป็นรูเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง เห็นไหมเติมเข้ามาอีกหนึ่งดอกโอ้สวยมากเลย
เดี๋ยว เมื่อกี้คุณเอาคุณเอาคุณเอาอันไหนเข้าดอกนี่บอกอ่ะ
ไม่ใช่เห็นไหมคุณยังมองไม่ออกเลยว่ามันมันขาตรงไหน
เดี๋ยวเอาเอาวันนี้แป๊บหนึ่งนะปั๊บ
อะไรเนี่ย
นี่ไง
ไม่ใช่เห็นไหมมันลงไปข้างล่างมันดูไม่สวยเห็นไหม โอเคโอเค
เอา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 
โอ้ไหนเงินน้ำธนดลล่ะสี่สิบบาท
เงินใครวะ ของใครเนี่ยพี่ของใครเนี่ยไม่เป็นไรมันก็เหมือนกันใช้ด้วยกันเหมือนเดิม โอ้เกิดแล้วมันขายอันนี้บอกว่าเคยเห็นตามเขาไปเบื้องเบื้องหนังกลางแปลงวะ ที่ผู้เฒ่าหอบของมาขายนะ ขอบคุณครับ
เอา
หยอกเด้อ
ไปว่าเอื่อยแล้วเถาเสืออ่ะ
หยอกเด้อเออเด้อ
เอื่อยเอื่อย มันอู้ว่าเจ้าเถา
เอา
เอา
เฮ้ย
โอ้ยเงินตกอีกแล้ว เงินทำไมตกดุจังเลยเดี๋ยวนี้
เงินกูแน่อันนี้ข้างหนึ่งมีสองข้างหนึ่งมีหนึ่ง
เอาอะไร
มามามามึงย่อง
ที่จริงมันต้องได้ห้าใบไง
เอามามา
นี่ไง
มึงย่องหลาย
โอ้โอ้ได้แล้ว
ถ้ามัน
เอาแล้วมิวไม่คืนไม่หนังอ่ะ
โอ้ดูดู
อ๋อนี่หางเล่นไปแล้ว
ตัดตัดไปมิมิวตัดให้หมดสกิปไปหน่อย
เอาบกมือไม่บายตัดออกไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้น่าสงสาร
เอาให้เราโอ้สวัสดีครับครับสวัสดีครับเอาให้เราเอาเอาให้เรามาสิแม่งตกเล่าเลยกู เอาให้แกก่อนไหม น่ะ เอาครับ
ไปรับน้ำเราแม่เรายองยอได้มันปวดขาที่
ผมติ ครับ ขอบคุณครับ ไปมามามาเร็วๆ
เอาเดี๋ยวเริ่มต้นเพลงต่อไปกันมาล่ะฮะ
เอาเผาที่เอาขาดซ้ำ
ฟาดอันใดอันกดใดอันขาดวะบัดนี้
มามามานี่มานี่มานี่
หน่อยใจแห้งวะเดี๋ยว
ใส่ดูใส่ดู
ยัง เดี๋ยวลองนั่งอยู่กับตัวเองสักพักก่อน
มันจะไปอยากยังตัวนี้วะนี่
ว่าเป็นทางไหนเดี๋ยวนี้
มันอยากพอหน่อยดิ
เออที่ทางไหน โอ้ย ตาสงสารค่ะว่ะ โอ้ผูกได้แล้วโอ้ เอ้า มันก็บ่มีแล้ว
เออนะเสียมือเถอะนะไอ้เก็บ
เอา มันโบราณหรือเปล่าเอ้ยเอามาคืนก่อนนะ
ไป
โอ้
เอ้กำไรเห็นเห็นวันนี้
มื่อนี้มาเห็นอย่างวะ